สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Camp Cretaceous ซีซั่น3ตอนที่ 5 หลังจากที่พวกเด็กๆนั้นได้ทำการแปะกาวยาแนวพวกเขาก็ต้องรอเวลาให้มันแห้งนานถึง 42 ชั่วโมง จนทำให้เด็กบางคนอย่างแซมมี่และบุ๊กลินได้ขอตัวออกไปสืบเรื่องราวเกี่ยวกับบริษัทเมนเทอร์คอปณที่ห้องแลบของดร.วูจนกระทั่งทั้งสองไปค้นเจอกับความจริงที่น่าสะพรึงที่เกี่ยวกับความลับของเจ้า E750 ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนั้นเราไปฟังสปอยกันได้เลยครับภาพยนตร์หรือซีรีส์ชุดนี้สตรีมมิ่งแล้วบน Netflix ไปหาดูกันได้คำเตือนเอ้ยเด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะกรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้นแยกแยะมลภาวะความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ยมึงปิดไปเลย ทันทีที่รู้ความจริงเกี่ยวกับเจ้า E750 เข้าทั้งแซมมี่และบุ๊กต่างก็พากันรีบจ้ำอ้าวหนีออกจากแลบดร.วูอย่างด่วนจีเพราะทั้งสองนั้นจะต้องรีบไปบอกเพื่อนๆถึงภัยร้ายที่กำลังใกล้เข้ามาโดยที่ในขณะนั้นเองไอ้เจ้า E750 ก็กำลังออกล่าเหยื่อทุกตัวที่มันพบเข้าด้วยสายตาจับความร้อนแบบอินฟราเรดก็แทบจะไม่มีเหยื่อตัวไหนสามารถหลุดรอดจากมันไปได้และด้วยการล่าของมันนี่แหละก็ทำให้ฝูงไดโนเสาร์ที่อยู่ในป่าต่างก็ต้องพากันแตกตื่นและพากันอพยพออกมาจนพวกฝูงไดโนเสาร์นั้นเกือบพากันที่จะเหยียบบุ๊กลินและแซมมี่จมดินถ้าไม่ใช่เพราะว่าพวกเธอได้ก้อนหินก้อนใหญ่ช่วยชีวิตเอาไว้ซะก่อนส่วนอีกทางด้านของดาเลียสเองก็กำลังยุ่งอยู่การเตรียมของอย่างพวกอาหารและข้าวของเครื่องใช้เพื่อเอาไว้เป็นเสบียงในการออกเดินทางไปที่เรือเพราะตอนนี้ก็เหลือไม่ถึง12ชั่วโมงแล้วที่พวกเด็กๆนั้นจะต้องออกเดินทางแต่ทางดาเลียสเองก็รู้สึกไม่สดชื่นเพราะยังมีไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งที่เขายังไม่ได้จดบันทึกไว้ซึ่งไดโนเสาร์ตัวนี้เนี่ยเป็นไดโนเสาร์ตัวโปรดของคุณพ่อของดาเลียสด้วยเจ้าเกนจิเห็นหน้าเพื่อนรักไม่ค่อยสบายใจก็เลยเข้ามาถามไถ่ว่าเป็นอะไรไหมบอกพี่ได้นะน้องดาเลียสก็เลยบอกว่าเขายังลืมจดบันทึกกาลาเมมัสทั้งที่ไดโนเสาร์ตัวอื่นถูกบันทึกไว้หมดแล้วเจ้าเกนจิก็บอกโอ้ no problem อยากไปก็ไปเลยเดี๋ยวที่นี่พี่เคลียร์ให้แต่ทางดาเลียสนั้นไม่เชื่อว่าคนอย่างเกนจินั้นจะจัดการเรื่องพวกนี้ได้ซึ่งทางเขาเองก็ยืนยันว่าเรื่องง่ายๆแค่นี้ใครจะทำไม่ได้ว่าแต่ฉันต้องทำอะไรบ้างล่ะดาเลียสก็เลยบอกก็แค่เตรียมอาหารเครื่องดื่มและพวกสิ่งของที่จำเป็นต่อการเดินเรือก็แค่นี้แหละก่อนที่เขาจะขอตัวออกไปข้างนอกและสั่งเกนจิว่าตอนนี้นายคือหัวหน้าแล้วรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองให้ดีด้วยล่ะก่อนที่ดาเลียสจะวิ่งแจ้นออกไปเพื่อรีบไปจดบันทึกไอ้เจ้ากาลาเมมัสอย่างที่เขาต้องการส่วนทางเกนจิที่กำลังดีอกดีใจที่ตอนนี้ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าแทนดาเลียสแถมยังถูกไว้วางใจให้จัดการหาของทุกอย่างอีกเขาก็เลยดีใจมากและพยายามเต้นท่าสาวเต้นระบำบัมบัมอยู่บนนั้นไอ้เจ้าเบนที่เดินมาเห็นเขาก็ถึงกับคิ้วขมวดทำหอยอะไรของนายวะครับไอ้เจ้าเกนจิพอเห็นเบนจึงเริ่มออกคำสั่งทันทีตอนนี้ฉันเป็นหัวหน้าและนายเป็นลูกน้องฉันก็สั่งให้นายไปหาดิจูซึ่งเบนเองก็ไม่อยากจะเชื่อคนแบบนี้นะจะมาเป็นหัวหน้าเขาก็เลยจ้องตาเจ้าเกนจิซะเขม็งก่อนที่จะพูดออกมาว่าก็ได้ เดี๋ยวจัดการให้ กูนึกว่ามันจะปฏิเสธ ซึ่งเมื่อเจ้าเกนจิทำการจัดการขนของอยู่พักหนึ่ง มันก็เริ่มนำของที่ไร้ประโยชน์ อย่างเจลใส่ผม และของอื่นๆที่ดูไม่ค่อยจำเป็น จนยาร์ดไม่เห็นเข้า ก็ถึงกับหัวเราะในความซื่อบื้อและบอกว่าปกติเนี่ยนายนี่มันโคตรขี้เกียจเลยไม่ใช่เหรอ เกนจิก็เลยบอกว่าใช่แล้ว แต่ตอนนี้ฉันเป็นคนใหม่ และทุกคนสามารถพึ่งพาฉันได้ แต่ว่าเจ้าเบนเนี่ยมันหายหัวไปนานแล้วนะ ฉันสั่งให้มันไปเอาทิชชู่ แต่นี่ชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่กลับมา ก็เลยทำให้ยาร์ดและเกนจิหลงคิดไปว่าตอนนี้เบนอาจจะเกิดอันตรายก็ได้ เจ้าเกนจิเลยรีบใช้วิทยุไดโนเสาร์วอลไปหาดาเลียสโดยรหัสโค้ดที่พวกเขาใช้กัน ดาเลียสสลัดได้ยินไหม ตอนนี้ฉันว่าฉันเจอปัญหาแล้วล่ะ ซึ่งในตอนนั้นดาเลียสก็กำลังป้อนอาหารเจ้ากาลาเมมัสอยู่ และพอไดโนเสาร์มันได้ยินเสียงวิทยุก็ตกใจวิ่งหนีไป ดาเลียสเองก็หงุดหงิดอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะรีบวอลไปถามว่าตกลงนายจัดการเรื่องทั้งหมดได้ไหมถ้าไม่ได้ฉันจะกลับไปเอง ไอ้เจ้าเกนจิเห็นว่าโดนดุเข้า ก็บอกว่าไม่เป็นไร ฉันจัดการได้ ก่อนที่จะรีบชวนยาร์ดออกไปตามหาไอ้เจ้าเบน ที่ตอนนั้นเบนเองก็กำลังป้อนผลเบอร์รี่ให้เจ้าบัมปี้อยู่ไม่ไกล เกนจิที่กำลังโมโห ก็เลยต่อว่าเบน นี่นายมาทำอะไรที่นี่กันเนี่ย ฉันสั่งให้นายมาเอาทิชชู่ไม่ใช่เหรอ เบนก็เลยบอกว่าทิชชู่ก็วางอยู่นี่ยังไงล่ะ ก็แล้วทำไมนายไม่เอามาให้ฉัน ก็ฉันไม่เห็นว่าพวกเราจะต้องรีบร้อนอะไรนี่ และอีกอย่างฉันก็ไม่ได้ไปไหนด้วย เกนจิก็เลยบอกว่าตอนนี้ฉันเป็นหัวหน้า และฉันอยากให้พวกเรานั้นอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่เตะๆไปเพียงลำพัง มันอันตรายรู้ไหม เพราะตอนนี้เราจะได้กลับบ้านกันแล้ว ถ้าเกิดเป็นอะไรไปเข้า เดี๋ยวจะซวยเอา เบนก็เลยเถียงว่ากลับบ้านไปแล้วยังไง ตอนนี้เราก็ไม่ใช่เพื่อนกันจริงๆซะหน่อย ถ้าถึงบ้านไปแล้วก็ตัวใครตัวมันอยู่ดี แต่เกนจิก็ยังพูดอีกว่านายพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะ เพราะเราผ่านเรื่องราวด้วยกันมามากมาย ยังไงเราก็เพื่อนกัน ซึ่งทางยาสเองพอได้ยินเบนพูดมาอย่างนั้นก็ถึงกับเสียใจว่าพวกเขาทั้งหมดจะไม่ใช่เพื่อนกันอีกแล้ว ก็เลยทำให้เธออารมณ์บ่จอยไปอีกคนด้วย ตัดกลับมาทางฝั่งดาเลียสที่หลังจากดุไอ้เจ้าเกนจิโทษฐานที่มากวนเวลาของเขากับกาลาเมมัส จู่ๆดาเลียสก็ไปเจอพฤติกรรมแปลกประหลาดของฝูงกาลาเมมัสเข้า แถมใกล้ๆกันนั้นยังมีร่องรอยที่เหมือนกับเข็มคล้ายขนเม่นปักอยู่รอบๆต้นไม้ที่มาพร้อมกับศพกาลาเมมัสค้างอยู่บนต้นไม้ด้วยทำให้ดาเลียสถึงกับสงสัยว่ามันมีไดโนเสาร์ที่คาบสัตว์อื่นไปกินบนต้นไม้ด้วยหรอ แต่ทันใดนั้นเองสองสาวอย่างบุ๊กลินและแซมมี่ก็โผล่พรวดออกมาพร้อมกับแจ้งข่าวร้ายให้กับดาเลียสนั้นได้รู้ว่าพวกเธอนั้นไปที่แลบของดร.วูและไปเจอเข้ากับความลับที่น่าสุดสะพรึงอย่างเจ้าไดโนเสาร์พันธุ์ผสมตัวใหม่ที่ดูท่าว่าจะโหดโฉดกว่าอินโดมินัสชื่อของมันก็คือสกอร์เปียสเล็กดาเลียสได้ยินอย่างนั้นก็ถึงกับอึ้งเพราะแบบนี้สินะเจ้าพวกไดโนเสาร์ในสวนถึงแสดงอาการก้าวร้าวกัน แต่บุ๊กลินก็บอกให้ดาเลียสรีบพาทุกคนหนีออกจากเกาะเพราะที่เนี่ยไม่ปลอดภัยแล้ว ดาเลียสเลยรีบหยิบวิทยุและวอเรียกไปหาเกนจิ ดาเลียสสลัดเรียกเกนจิ ตอนนี้เราต้องรีบหนีออกจากเกาะแล้ว แต่ทางเจ้าเกนจินั้นกลับตอบมาด้วยสีหน้าเหยเกเพราะตอนนี้เขาเตรียมของไม่ทันเพราะดันเอาเวลาไปตามหาเจ้าเบนนั่นเองก็เลยทำให้ดาเลียสปรี๊ดขึ้นหน้าไปอีกรอบฉันสั่งนายว่ายังไง ฉันขอโทษนะพอดีฉันมีเรื่องที่ต้องจัดการอ่ะซึ่งพอเกนจิตั้งสติก็ไม่รู้ว่าจะขอโทษขอโพยไปทำไมเลยตัดสินใจทำหน้าที่หัวหน้าของเขาต่อและเริ่มออกคำสั่งกับเพื่อนๆโดยสั่งให้ยาสวิ่งไปดูลาดเลาณที่เรือส่วนคนอื่นๆที่เหลือให้รีบกลับมาที่แคมป์เพื่อลำเลียงของขึ้นไปบนเรือให้ทันซึ่งพอทุกคนกำลังเตรียมข้าวของที่ใช้ได้ยาสก็วิ่งกลับมาด้วยความเร็วไปถึงแล้วเหรอใช่ฉันไปถึงแล้วและฉันจะบอกให้ว่าตอนนี้มันมีพายุใหญ่พัดเอาจนคลื่นเนี่ยซัดฝั่งไปเลยฉันว่าพวกเราคงไม่สามารถที่จะออกเรือไปตอนนี้ได้เลยทำให้พวกเด็กๆต้องจำใจอยู่ณที่แคมป์กันต่อดาเลียสที่กำลังรู้สึกแย่เพราะไม่สามารถรู้พฤติกรรมของเจ้าไดโนเสาร์ตัวใหม่ตัวนี้ได้ก็เลยไม่รู้ว่าจะหาวิธีไหนมารับมือกับมันเกนจิก็เลยพยายามมาปลอบเพื่อนและบอกว่าไม่มีใครรู้ไปทุกเรื่องหรอกนะดาเลียสก็เลยหันไปด่าว่าเรื่องทั้งหมดที่เป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะนายนั่นแหละถ้านายเตรียมของทันแล้วก็ทุกคนก็คงจะได้ออกจากเกาะไปแล้วเกนจิเองก็พยายามที่จะขอโทษเพื่อนและกล่าวว่าทั้งหมดเป็นความผิดของเขาเองก็ถ้าเขาไม่ต้องไปตามเจ้าเบนแล้วก็ทุกอย่างก็คงจะเรียบร้อยดีกว่านี้เบนที่รู้สึกว่าเหมือนจะถูกโยนความผิดมาให้ก็เลยแย้งกับเกนจิว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยพอถึงแม้ฉันจะไม่อยู่นายก็ควรที่จะรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้เสร็จไม่ใช่หรอยานก็เลยรีบมาห้ามไว้และบอกกับเบนว่าอย่าไปว่าเขาเลยที่เขาต้องทิ้งหน้าที่ของตัวเองมาตามหานายก็เพราะว่าเขาเป็นห่วงนายนะส่วนบรูคลินที่เห็นเพื่อนโทษกันไปโทษกันมาก็เลยพยายามดึงสติว่าตกลงจะอยู่ด่ากันอยู่แบบนี้หรือจะช่วยกันคิดหาวิธีที่จะรับมือกับเจ้าสกอร์เปียสเล็กกันแน่ดาเลสก็เลยบอกให้ทุกคนรีบหาอะไรก็ได้ที่หนักๆมากันรั้วไว้ดีกว่าเพื่อที่จะได้เสริมให้มันแข็งแรงมากขึ้นแซมมี่ที่กำลังช่วยยาขนท่อนไม้อยู่ก็พูดกับเธอว่าไม่ว่าพวกเราจะทะเลาะกันขนาดไหนพวกเราก็ยังคงเป็นทีมที่ดีกันเหมือนเดิมใช่ไหมยาร์ดที่รู้สึกอารมณ์ไม่ดีตั้งแต่แรกก็เลยบอกว่าแซมจริงๆแล้วเราไม่ใช่เพื่อนกันซะหน่อยพวกเราแค่ติดอยู่ที่นี่ด้วยกันเท่านั้นเราไม่ใช่เพื่อนกันจริงๆหรอกนะจนทำให้แซมเนี่ยถึงกับเสียใจและขอตัวเดินออกไปเงียบๆทางด้านของบุ๊กลินและเบนก็ไปเจอกับแบตเตอรี่ของรถที่ยังใช้งานได้ไอ้เจ้าเกนจิเลยใช้วิชาช่างที่เคยร่ำเรียนมาจัดการต่อตรงเข้ากับรั้วจนกลายเป็นรั้วไหนไฟแรงเฟอร์ตอบรั้วเกนจิยังไงล่ะถึงขนาดดาเลียสเนี่ยต้องเอ่ยปากชม เก่งเหมือนกันเนี่ยเราแต่จู่ๆก็เกิดมีเสียงฟ้าผ่าฟาดลงมาดังเปรี้ยงจนไอ้เจ้าบัมปี้เนี่ยถึงกับตกใจเลยเริ่มวิ่งหายเข้าป่าไปในความมืดส่วนพวกเด็กๆที่เหลือจำใจที่ต้องมาแอบซ่อนอยู่ที่ข้างในค่ายอย่างเงียบๆจนกระทั่งเกิดเสียงร้องของพวกไดโนเสาร์ดังออกมาจากป่าซึ่งในตอนนั้นไอ้เจ้าไดโนเสาร์ตัวร้ายพันธุ์ผสมอย่างสกอร์เปียสเล็กก็กำลังออกไล่ฆ่าและสังหารพวกไดโนเสาร์ตัวอื่นอย่างสนุกสนานจนเมื่อเหยื่อตัวสุดท้ายได้วิ่งหายลับเข้าไปในป่าเจ้าสกอร์เปียสก็เริ่มสงสัยถึงพื้นที่โล่งที่อยู่ตรงหน้าของมันมันเลยค่อยๆดมกลิ่นเข้าไปไกลๆและไปปะทะเข้ากับรั้วจนไฟเนี่ยช็อตไปที่มือของมันจนร้อง
จ๊ะ
ร้องเป็นลิงเลยเฮ้ยซึ่งในระหว่างนั้นพวกเด็กๆก็เริ่มสังเกตถึงตัวของมันที่ดูแปลกประหลาดและไม่คล้ายกับไดโนเสาร์ตัวไหนเอาซะเลยก่อนที่ไอ้เจ้าหนูเบนจะไปพลาดท่าดันไปถูกไอ้เจ้าสกอร์เปียสเล็กใช้รังสีความร้อนสแกนเข้าให้จนทำให้มันเนี่ยรู้ว่าที่ตรงนั้นมีเหยื่อแอบซ่อนอยู่มันจึงจัดการข่มขู่โดยเสียงร้องที่โคตรจะน่าสะพรึง แต่เชื่อเถอะว่าพวกเด็กๆนั้นพอได้ยินเสียงมันแล้วน่าจะปวดขี้มากกว่าที่จะกลัวเสียงคนพากย์และฉับพลันนั่นเองตัวของเจ้าสกอร์เปียสเล็กก็หายไปสะดือพวกเด็กๆที่กำลังสงสัยว่าอยู่ดีๆไดโนเสาร์ตัวเบ้อเร่อจะหายไปได้ยังไงมันก็ค่อยๆคืบคลานโผล่มายังต้นไม้บนหัวของดาเลียสและกระโจนเข้ามาดังฮึมเพื่อหวังจะขย้ำพวกเด็กๆให้สิ้นซากจนเมื่อร่างกายที่แปลกประหลาดและใหญ่โตของมันนั่นเองได้ปะทะเข้ากับแคมป์ของพวกเด็กๆเข้าสาวคนสวยอย่างยาดก็เกิดอุบัติเหตุจนร่วงลงไปข้างล่างส่วนเจ้าเกนจิก็พยายามต่อสู้กับมันโดยการปากิ่งไม้และสิ่งของจนเจ้าสกอร์เปียสรำคาญเลยฟาดกระบาลเข้าไปหนึ่งดอกก่อนที่จะพยายามขย้ำดาเลียสเป็นรายต่อไปแต่ในตอนนั้นก็เกิดเสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงซัดเอาเจ้าต้นไม้ที่อยู่ไกลๆจนเป็นเพลิงลุกไหม้เกิดแสงสว่างไปทั่วส่งผลทำให้เจ้าสกอร์เปียสถึงกับหยุดนิ่งและหันไปมองที่กองไฟและเคลิบเคลิ้มไปกับมันดาเลียสที่เห็นว่าไอ้เจ้าไดโนเสาร์กำลังมึนตื้อๆก็รีบพาทุกคนวิ่งหนีออกจากแคมป์ซึ่งพวกเด็กๆก็ไม่สามารถหนีไปไหนได้เพราะว่าทั่วทั้งตัวแคมป์นั้นถูกล้อมรอบไปด้วยไฟฟ้าที่เจ้าเกนจินั้นได้สร้างขึ้นแถมแซมมี่ที่กำลังวิ่งหนีมาด้วยก็ถูกไอ้เจ้าสกอร์เปียสที่กำลังฟื้นคืนขึ้นมาใช้หางฟาดไปโดนตัวของเธอจนกระเด็นก่อนที่จะรีบวิ่งตรงเข้าไปเพื่อเผด็จศึกไอ้พวกเด็กๆให้ตายซะแต่ทันใดนั้นเองมันก็หยุดชะงักอีกรอบพอเสียงลึกลับที่ดังก้องมาจากป่าก็ทำให้มันนั้นสงสัยก่อนจะเลิกสนใจในตัวพวกเด็กๆและกระโจนเข้าป่าหายไปในความมืดจนพวกเด็กๆที่กำลังงงงวยเพราะยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่ยังไงพวกเขาก็ขอดีใจกันไว้ก่อนถ้าไม่ใช่ว่าแซมมี่เดินโซซัดโซเซเข้ามาหาและบอกกับพวกเขาว่า
ชิบหายแล้ว ฉันว่าฉันไม่ค่อยสบาย
และเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อเอาไว้ติดตามชมในตอนหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ